ช่วงสุขภาพดีวิถีไทยกับสมุนไพรปัญจศรี สนับสนุนโดยบริษัทสมุนไพรปัญจศรีจำกัด โทร 062-462-5354-6 ชฎาโฮเทลกรุ๊ป โทร 089-811-9491
กราบสวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะพบกันอีกเช่นเคยนะคะในช่วงสุขภาพดีวิถีไทยกับสมุนไพรปัญจศรีค่ะดิฉันนำเรื่องราวดีๆเข้ากับยุคสมัยนะคะเป็นการพัฒนาต่อยอดจากสมุนไพรที่มีกันอยู่แล้วนะคะถ้าไม่มาฟื้นฟูและ แนะนำกัน คนรุ่นใหม่ลืมกันหมดแล้วค่ะทั้งๆที่บ้านเรานั้นมีอะไรดีๆมากมายทีเดียวค่ะ วันนี้เรามาพูดถึงว่าอากาศร้อนอบอ้าวนะคะตั้งแต่มีนาเมษาเนี่ย เราก็จะรู้สึกว่าร้อนอบอ้าวแม้กระทั่งในบางช่วงบางปีนี่นะคะ บ้านเราอากาศเปลี่ยนแปลงไปขนาดในฤดูหนาวก็จะร้อนในฤดู หนาวยังร้อน ในฤดูฝนฝนไม่ตกในฤดูหนาว บางทีก็หนาวหนาวร้อนๆนะคะ <laughs> สลับกันไปอย่างนี้เป็นต้นแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นบ้านเรานั้นอากาศร้อนชื้นค่ะคุณผู้ชมคะต้องยอมรับอยู่อย่างหนึ่งว่าในเขตอากาศร้อนชื้นนั้นมีดีนะคะนั่นคือมีพืชสมุนไพร ที่อุดมสมบูรณ์แห่งหนึ่งของโลกทีเดียวค่ะ ฉะนั้นเมื่อเราร้อนอบอ้าวแล้ว เราจะใช้อะไรในการอาบน้ำชำระล้างร่างกาย สมัยก่อนไม่มีสบู่นะคะเขาก็จะใช้ของธรรมชาติค่ะอะไรที่ดีกับผิวอะไรที่ชะล้างได้ดีคราบเหงื่อ ใครต่างๆเนี่ยออกได้ดีและระงับกลิ่นกายเห็นไหมคะว่ามันจะต้องทีละขั้นละตอน พร้อมกับการบำรุงดูแลผิวไม่ให้ผิวแห้งด้วยนะคะ ครีมอาบน้ำ ที่ทำมาจาก สมุนไพรเช่นมะกรูด มะนาว น้ำผึ้ง ไพลขมิ้นที่สำคัญก็คือ การอาบน้ำนั้นทำให้เรามีความสุข การอาบน้ำไม่ใช่อาบอาบถูๆแล้วก็จบไม่ใช่ค่ะแต่เป็นการละเมียดละไมกับการดูแลผิวไปในตัวฉะนั้นกลิ่นค่ะกลิ่นจึงมีความสำคัญที่จะต้องมีกลิ่นเฉพาะตัวจากดอกไม้ไทย9ชนิด นำมาผสมผสานเป็นน้ำอบน้ำปรุงน้ำร่ำนะคะเพื่อนำไปผสมผสานกับครีมอาบน้ำที่มาจากธรรมชาติ ใช้ ถูแทนสบู่ค่ะนวดนวดนวดตามผิวเนี่ยนะคะโดยเฉพาะในซอกวงแขน มุมซอกอับขาหนีบ ท่านที่ รู้สึกว่าแพ้เหงื่อตัวเอง รู้สึกว่ามีความอับชื้นในบริเวณซอกแขน ลองใช้อยู่เป็นประจำคุณจะรู้สึกเลยว่าแม้ไม่มีฟองนะคะแต่ว่าสะอาดหอมสดชื่นจริงๆนี่คือครีมอาบน้ำจากสมุนไพรไทยค่ะ ลองดูนะคะก็เป็นสูตรหนึ่งที่ คนโบราณนั้นเขาใช้ความหอมจากดอกไม้ไทยธรรมชาติธรรมชาติบางสูตรก็5ชนิดบางสูตรก็ดอกไม้ไทย7ชนิด9ชนิดหรือมากกว่านั้นแต่ทั้งนี้ทั้งนั้น ดอกไม้ไทยที่นำมาผสมผสานกันในแต่ละสูตรแต่ละตระกูลนั้นก็แตกต่างกันออกไปค่ะบางสูตรกลิ่นดอกราตรีก็ หอมขึ้นมาเข้มกว่าดอกไม้อื่นอย่างนี้เป็นต้นนะคะซึ่งแต่ละกลิ่นนั้นเป็นสุคนธบำบัดทำให้เรารู้สึกผ่อนคลาย ทำให้เรารู้สึกว่าสงบจากดอกมะลิทำให้เรารู้สึกสดชื่นจากดอกกุหลาบอย่างนี้เป็นต้นค่ะ ครีมอาบน้ำที่มาจากสมุนไพร ไทยๆเช่นนี้คุณลองแล้วหรือยังคะ แน่นอนค่ะว่าเรายังต้องการกลิ่นกายที่หอมสดชื่นนะคะ ที่สำคัญก็คือ คุณงามความดีค่ะอันนี้คือ เป็นสิ่งที่ทำให้หอมหวนทวนลมทีเดียวนะคะดังนั้นมันสร้างคุณงามความดีไว้เสมอค่ะ ก็จะเป็นสิ่งที่ดีที่เป็นมงคลกับชีวิตเลยค่ะพบกันใหม่สัปดาห์หน้านะคะดิฉันนำเนื้อหาสาระที่ดีที่เป็นประโยชน์มาฝากคุณผู้ชมอีกเช่นเคยค่ะสวัสดีค่ะ
เซรั่มบำรุงขนตา Lasme 0929639363